แห่ซื้อกระชายขาว ต้มดื่มสร้างภูมิ ราคาพุ่งหลายเท่า แตะกิโลกรัมละ สองร้อย บาท กระชายสดราคาพุ่งสูงกว่าเท่าตัว ชาวพิษณุโลกแห่ซื้อ เชื่อว่ามีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ตามที่กรมแพทย์แผนไทยยืนยันอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักไปทั่วโลก และการฉีดวัคซีนยังไม่ครอบคลุม แต่กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข เร่งศึกษาการนำสมุนไพรไทย เช่นฟ้าทลายโจรและกระชายขาว ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ประชาชนต่างหันไปหาสมุนไพรใกล้ตัว เพื่อนำมาบริโภคกันเป็นจำนวนมากจากการสำรวจร้านจำหน่ายกระชายขาวที่ตลาดเทศบาล หก หรือตลาดพิษณุโลกร่วมใจ พบว่าแม่ค้าหลายร้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สอง สัปดาห์ เริ่มมีประชาชนมาหาซื้อกระชายขาวเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ราคากระชายขาวพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อย บาท จากเมื่อก่อนราคาเพียงกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเอง กระชายขาวแล้วก็ขิงและข่าก็ยังขายดีมากๆ จากเดิมเคยขายได้เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม แต่มาวันนี้ที่สถานการณ์การแพร่ระบาดยังมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตัว ประกอบกับกระทรวงสาธารณสุข ประกาศให้ใช้สมุนไพรไทยเป็นยาทางเลือกได้ เนื่องจากกระชายขาวมีสรรพคุณทางยานานับประการ จนได้ชื่อในวงการแพทย์แผนไทยว่าเป็นโสมไทย จึงหาซื้อกันมาเป็นจำนวนมาก ตกวันละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม เพื่อไปต้มเป็นน้ำสมุนไพรดื่ม อย่างไรก็ตาม ถึงกระชายขาวจะมีราคาแพงกว่าเท่าตัว แต่ก็ยังไม่ขาดตลาด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด